นี่อาจารย์และนี่คือเรือนหอของผม
โอ้สวยนะสวยเลยล่ะ
นี่
ถือว่าใช้ได้เลย
สวยไหม เป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปกลางยุคโคโรเนียม
ว้า
เออ
มีข้อมูลจริงใช่ไหมเนี่ย
มั่ว พร้อมจะเข้าอยู่ในอีกไม่นานนี้แล้ว
ก็แปลว่าใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วใส่สายฟงสายไฟนี่มีปงมีปลั๊กผมติดไว้หมดแล้วเออนี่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 
โอ้โชว์ดีโชว์ดีเออ
สายเมน
เออสายเมนใช่เชื่อมต่อพลังงานอืม
<laughs> ครับผมอีกนิดเดียวเวลาอีกนิดเดียวนะผมจะต่อพลังงานจากไฟหลวงเข้ามาใช้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ผมลงอะ
ไปต่อไฟหลวงเข้ามาใหม่อ่ะ
อ้าวปกตินี่ครับอาจารย์ใครใครใครจะใช้ไฟฟ้าในบ้านก็ต้องต่อไฟหลวงสิครับ
นี่ตอนแรกผมนึกว่าคุณใช้พลังงานจากคือโซลาร์เซลล์ที่ให้ดูตอนแรกนะเนี่ย
โซลาร์เซลล์เมื่อกี้นี้ก็ผมบอกแล้วว่าผมใช้กับปั๊มปั๊มน้ำ
อ่า มันใช้กับปั๊มน้ำก็ได้แต่ว่าความจริงพลังงานมันเหลือสามารถใช้กับบ้านหลังนี้เลยก็ได้ใช้ทีวีพัดลมหลอดไฟทุกอย่างเนี่ยภายในบ้านเนี่ยใช้ได้หมดเลยจริงดิ
เฮ้ยจริงเหรอ แล้วผมผมผมไม่ต้องต่อไฟหลวงเหรอ
มันไม่จำเป็นไม่จำเป็นเลยครับ
โอ้ย งั้นย้ายเลยย้ายเลยย้ายต่อมัน
จะย้ายทำไมแล้วสิ่งที่เราขาดตอนนี้มันก็แค่แบตเตอรี่เท่านั้นเอง
ทำไมอะ แบตเตอรี่เอามาทำไมอีกอาจารย์ผมก็มีไฟแล้วอะ
อ้าวคุณเปิดไฟกลางวันหรือกลางคืนอะ
ก็ก็กลางคืนกลางคืนก็ต้องใช้นะ
เออกลางคืนก็ต้องใช้แต่โซลาร์เซลล์มันผลิตกระแสไฟฟ้าได้แค่ตอนกลางวัน ดังนั้นเราก็ต้องเอาพลังงานเนี่ยมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ก่อนเออแต่เราเราก็ใช้แบตเตอรี่คือคือจำนวนมากนิดนึงแค่นั้นเอง
โอ้ยมันสักกี่ลูกครับอาจารย์
ยี่สิบลูกเอง
ยี่สิบลูก โอ้
เออ
ยลูกละสองพันกว่าบาท
ลูกสอง
ยี่สิบลูก
ไม่ต้องคิดเยอะผมพูดสักคำหรือยังว่าจะให้ใช้แบตเตอรี่ใหม่
อ้าวก็อาจารย์บอกให้ไปซื้อใหม่เมื่อกี้เนี่ย
เราก็ไปใช้แบตเตอรี่เก่าๆนี่แหละ แบตเก่าๆนี่แหละมันใช้ได้ ไปเดี๋ยวผมพาไปซื้อไปซื้อแบตเก่ากัน
จริงเหรออาจารย์
ได้ประหยัดตังค์ไง อ่ะถึงแล้ว
เดี๋ยวครับอาจารย์ไก่ครับ คือผมไม่ได้จะจะแต่งรถนะฮะพาผมมาร้านล้อแม็กทำไมฮะ
นี่แหละที่นี่แหละมันมีแบตเตอรี่ขายอยู่ไปเข้าไป
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
อ่าวันนี้อาจารย์ไก่มาทำอะไรครับ
อ๋อวันนี้ผมจะมาขอ ซื้อแบตเตอรี่แบตเตอรี่เก่า
ใช้เหรอแบตเตอรี่เก่า
ครับผมใช้แบตเตอรี่เก่าครับ
โอเค
เอ่อเอ่อผมจะใช้สักปริมาณยี่สิบลูก
ยี่สิบลูก
ครับผม
สบายที่ร้านมี
เฮียมีไหมครับ
มีพร้อม
ผมมั่นใจมาถูกจริงๆมาร้านเฮียนะอ่าโอเคอยู่ตรงไหนครับเฮีย
โอเค ด้านหลังร้านเลยครับ
อยู่ตรงด้านหลังร้านเหรอครับเอาเดี๋ยวเฮียช่วยนำไปสักหน่อยนะครับผม
เชิญครับ
อาโนเวชั่นช่วยชาติ ที่ต้องใช้แบตเตอรี่ถึง ยี่สิบ ลูกก็เพราะว่าแบตเตอรี่ ยี่สิบ ลูกนี้สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าที่มีแรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งเท่ากับแรงดันของไฟบ้านที่ใช้กันทั่วไปนั่นเอง
อาจารย์ครับ แบตเตอรี่เก่าทั้งนั้นเลยโอ้โหมันจะใช้ได้ไงครับเนี่ย
ใช่ ใช้ได้ดิแบตเตอรี่เก่าเนี่ยขอให้มีค่าโวลต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดโวลต์หรือยังเก็บไฟอยู่เจ็ดโวลต์แปดโวลต์เนี่ย
ครับ
มันผ่านการ test จากการวัดมิเตอร์มาหมดแล้วอ่าดังนั้นพวกเนี้ยถึงจะเป็นแบตเก่าเนี่ยแต่มันสามารถเอาไปใช้งานกับโซลาร์เซลล์ได้อย่างดีเลยล่ะ
อ้าวอาจารย์แล้วทำไมเราจะต้องซื้อแบตเก่าด้วยครับทำไมเราไม่ซื้อแบตใหม่ๆใช้อะครับผม
แบตใหม่นี้จะราคาอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย แต่แบตเก่าๆนี้ราคาลูกนึงแค่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
แล้วมันสู้แบตใหม่ได้จริงนะ
สู้ได้แต่ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พอแล้วนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ
ก็พอแล้วนะ
โอ้
อ่าคราวนี้เดี๋ยวเราก็อุปกรณ์เรื่องแบตทั้งหมดครบแล้ว
โอเคโอเค
ต่อไปก็จะ
แบตยี่สิบตัว
ใช่อ่ะสายไฟ สองจุดห้า
อุ๊ย สายไฟ สองจุดห้า
ไดโอดบิด
ฮะ ไดโอดบิด
อ่าผมเคยอธิบายไปแล้วในครั้งก่อนว่ามันใช้ในการไฟย้อนดังนั้นเราก็จะกันไฟย้อนจากแบตเตอรี่เนี่ยวิ่งไปหาแผงในตอนกลางคืนเราก็ต้องใช้ตัวนี้
โอเค
โอเคนะ
ทุกอย่างครบครัน
โอเค
โอเค
อ่า
อาจารย์ขนเลยครับ
บ้าเหรอแกขนดิ
เอาผมเหรอ
เออบ้านแกไม่ใช่เหรอ
เอาเอาขนขนขน
เอาวาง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 
โอ้ยอาจารย์
เออนั่นแหละ
โอ้ย ไม่คิดจะช่วยกันบ้างเลยนะ
ตอนแรกก็คิดจะช่วยแหละแต่เห็นลูกสุดท้ายเสร็จแล้วนี่
โอ้ย
เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยมันต้องมีการต่อวงจรตรงนี้เดี๋ยวผมต่อให้
โอ้มันก็ต้องอาจารย์แล้วแหละโอ้โหผมจะไปทำเป็นได้ไง
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลุยให้ตรงนี้แต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าสบายนะ เดี๋ยวไปต่อสายไฟจากแผงโซล่ามา
โอ้ยอาจารย์ผมจะไปทำได้ไงผมไม่มีความรู้ด้านนั้นเลย
มันจะไปยากอะไรแล้วก็แค่ต่อไฟจากแผงโซล่าเองมีสองสายเหมือนกันโซล่าก็มีสองสาย บวกพันบวกลบพันลบ แค่นั้นเองเด็กป ห้า ยังทำได้เลย
โอ้โหถากถาง
โอ้ไม่ต้องพูดมากไปเอาไปไปต่อใส่เมนนู่นมา
บวกกับบวก
ใช่
ลบกับลบ
อ่าไป
จะไหวไหมเนี่ย
ในส่วนของการต่อสายไฟเข้ากับโซลาร์เซลล์นั้นก็ง่ายแสนง่ายอย่างที่อาจารย์ไก่บอกเพียงต่อสายขั้วบวกกับขั้วบวกขั้วลบกับขั้วลบเข้าด้วยกันเท่านั้นเองทำได้ใช่ไหมชิงชิง และในระหว่างนั้นอาจารย์ไก่ก็ทำการเชื่อมต่อแบตเตอรี่เข้าด้วยกันแบบอนุกรมเพื่อทำให้มีแรงดันและกระแสไฟฟ้ามากขึ้นแล้วก็ต่อไดโอดบริดจ์เข้ากับแบตเตอรี่เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้
นี่
อ่า
ผมต่อเรียบร้อยแล้ว
โอ้เยี่ยมมากเลย
แบบที่อาจารย์บอกเป๊ะเลยบวกอยู่กับบวกลบอยู่กับลบ <laughs> เอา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 
โอ้ดีมากเยี่ยมมากเลยผมก็เชื่อมเชื่อมอุปกรณ์ในองค์ในโออะไรเสร็จสรรพหมดแล้วเหมือนกันนี่ใช้ได้เลย
เฮ้ยอาจารย์ แล้วอาจารย์เชื่อมได้ไงอ่ะอาจารย์ไปเอาไฟฟ้ามาจากไหนอะครับ
เอ้า ก็ใช้ไฟจากแบตนี่ไง
จริงดิ
แบตเก่าๆของเราเนี่ยพอเรามาทำการเชื่อมต่อแรงดันให้มันสูงขึ้นมันจะสามารถใช้งานกับอุปกรณ์สองร้อยยี่สิบโวลต์แบบนี้ได้เลย
โอ้ งั้นผมก็ไม่ต้องต่อโซลาร์เซลล์มาแล้วดิ
เขาเรียกว่า ใช่เขาเรียกว่า เอช วี ดี ซี
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอช วี ดี ซี คือ
เอช วี ดี ซี
High Volt ดี ซี
High Volt ดี ซี
อ่าเป็น ขุมกำลัง
ปวดหัวเลย อ่า
แบตเตอรี่แรงดันสูงสามารถใช้งานกับอุปกรณ์ทางไฟบ้านได้เลย
อ๋อ อ้าวแล้วทำไมเราไม่ต่อกับไฟบ้านไปเลยให้ผมโยงโซลาร์เซลล์อะไรเข้ามาอีกเนี่ย
ที่ให้โยงสายโซลาร์เซลล์มาเนี่ยก็เพื่อที่จะเอาพลังงานจากแดดนั้นน่ะเอามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่นี่ไง
อ๋อ
นี่เป็นส่วนที่ใช้เติมเต็มจากแบตเตอรี่นี่เก็บไว้ใช้แล้วก็ใช้ไปในตอนคืนตอนเช้าเราก็ชาร์จอีกครั้งนึงไง ก็มีแค่นี้เอง
อ่ะอาจารย์มาผมต่อมาให้แล้ว
อ่าเดี๋ยวผมก็จะมาเชื่อมต่อใส่หัวขั้วแล้วกัน
ครับผม
นะอ่าโอเค
เสร็จแล้วใช่ไหม
อ่ายังยัง
และสุดท้ายก็ทำการต่อไดโอดบริดจ์เข้ากับสายไฟจากโซลาร์เซลล์ที่ชิงชิงไปต่อมาเพื่อป้องกันกระแสไฟไหลย้อนกลับจนเกิดความเสียหายเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วล่ะครับ
เรียบร้อยเสร็จแล้วเชื่อมต่อเสร็จสรรพขุมกำลัง
เสร็จแล้วอาจารย์
เรียบร้อยแล้ว เสร็จทุกอย่าง
นี่คือเสร็จแล้ว
เออก็เสร็จแล้วไง ต้องไม่เชื่อชิงก็ลองเปิดไฟดูสิใช้อุปกรณ์ดู
ทำไม มันดูแบบ ทำไมมันดูแบบยังเหมือนยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อโนเวชั่นช่วยชาติ มีสิครับชิงชิงเมื่อโซลาร์เซลล์แปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วพลังไฟฟ้านี้ก็จะไหลผ่านไปยังแบตเตอรี่ที่เราต่อเข้าด้วยกันเพื่อเก็บไว้แล้วต่อสายไฟจากแบตเตอรี่ขั้วสุดท้ายเป็นการเชื่อมต่อออกไปก็สามารถใช้ได้ทันที
ตรงนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเชื่อมต่อระบบเสร็จสรรพหมดทุกอย่างแล้ว ถ้าไม่เชื่อลองเปิดไฟดูไหม ลองเปิดไฟดูลองเทสกับไฟดู
โอเคดูนี้นะ
อ่าดวงนี้แหละลองดูดวงนี้ดู เป้ง
เฮ้ยโอ้โห
เห็นไหม
ไฟมาแล้ว
อ่าไฟมาเรียบร้อยแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาโรงไฟฟ้าจนมากมายเกินไปขุมกำลังแผงโซลาร์เซลล์ของคุณนั่นน่ะผมบอกแล้วว่าสามารถใช้กับอุปกรณ์เหล่านี้ได้เลยเป็นระบบ
โอ้
High Volt ดี ซี
High Volt ดี ซี
อ่าใช้สามารถใช้อุปกรณ์ได้เกือบทุกอย่างชาร์จโทรศัพท์มือหงมือถือเหมือนที่ผมเคยทำ
ครับ
ครั้งตอนผ่านอินเวอร์เตอร์
อันนี้ก็คือใช้ได้เหมือนไฟบ้านปกติเลย
ใช่ครับแต่มีเพียงอย่างเดียวที่ยังใช้ไม่ได้ก็คืออุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์
โอ้ มอเตอร์
ใช่ มอเตอร์ มอเตอร์ที่ไร้แปรงถ่าน อุปกรณ์มอเตอร์ไร้แปรงถ่านก็จะเป็นพวกตู้เย็น
ตู้เย็น อ๋อ
แอร์
แอร์
พัดลมบ้านทั่วไป
พัดลมบ้านทั่วไป
อ่า
เอาแล้วผมจะทำยังไงอะ
อุปกรณ์เหล่านี้เราสามารถซื้ออินเวอร์เตอร์มาแปลงไฟได้ แปลงให้มันใช้กับอุปกรณ์เหล่านี้ได้
อ๋อ
อ่าซึ่งเราก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป
ยอดเลยอาจารย์
ง่ายๆโอเค
ทีนี้มันแบบมันคือการพึ่งพาตัวเองอย่างแท้จริงเลยนะ
ใช่ สุดยอดนะนี่แหละคือพึ่งพาแท้จริง
โอ้โห แล้วเดี๋ยวระบบอะไรนะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยมาทำให้ผมวันหลังนะ
โอเคได้ได้ได้
เออ
ได้ ได้ โอเคเสร็จได้แล้วนะไปกลับจบงาน
อ่ะฮะ เดี๋ยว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 อาจารย์จะรีบไปไหน
อ้าว
โอ้โหนี่คือไม่รู้สึกเพลิดเพลินกับสวนผมบ้างเลยเหรอ
โอ้เหนื่อยมากเลยอ่ะ
โอ้
เป็นการเที่ยวที่เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังยังนี่ยังเราเราเรายังไม่ได้เข้าประเด็นหลักของเราวันนี้เลยเออ
คุณนี่ทำขนาดนี้ ทำขนาดนี้ยังไม่ได้เข้าประเด็นเลยเหรอ
เอาก็ผมเห็นอาจารย์อยากทำอะ
เอ้าก็เห็นว่ามันไม่น่าควรไปใช้ไฟของเขา
เอาก็เห็นอยากทำก็เลยปล่อยให้ทำ
อ่ะแล้วมีอะไรว่ามา
นี่ประเด็นหลักของเราอยู่นู่นตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะภารกิจที่แท้จริงของชิงชัยในวันนี้ ก็คือการทำถังกรองน้ำในแบบฉบับของคุณโจรจันได ที่กรองน้ำได้ใสสะอาดด้วยวัสดุที่หาง่ายและใช้ได้จริง อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว พบกันช่วงหน้า อาโนเวชั่นช่วยชาติ